สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับ JKL นะครับผม วันนี้ก็จะมา อธิบายหน้า config ร้าน ปล้นร้านนะครับผม ก็จะมีว่ามีอะไรบ้าง ปรับแต่งอะไรบ้าง มี ให้ปรับยังไงบ้าง เพราะว่ามีลูกค้าเขาบอกว่า มันค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา รีวิวการตั้งค่าการเซตค่าให้ดูนะครับผม ก็คือมันก็จะมีบีฟใน map อยู่นะครับ แต่มันเล็กเกินนะครับ มันน่าจะทับอยู่ ก็คือที่เราตั้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนี่ยครับ ตามจุดที่เราบอกนะครับ จุดหนึ่งก็คือจุด A นะครับ จุด A คือจุดนี้ พอจุด A เสร็จมันก็จะมา หมุนล็อกตรงนี้นะครับ เป็นจุด B แล้วก็จุด C คือตรงที่ใส่รหัสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พิกัดร้านค้านี้ผมเซตไว้แค่สองร้านนะครับผม ที่เหลือลูกค้าก็ต้องไป เซตเองนะครับ ว่าจะเป็นร้านไหนให้งัดบ้าง หรือจะให้ตรงไหนบ้าง ถ้าใครไม่รู้ว่าพิกัด อะไรยังไงตรงไหนนะครับ ให้ก๊อปพิกัดนะครับผม ก๊อปพิกัดพิกัดหน้า config นะครับผม ก๊อปมาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ก๊อปมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ใน เอฟ แปด นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย ที พี ครับแล้วก็วางพิกัดลง แล้วก็ลบส่วนพวกนี้ออกให้เหลือแค่ตัวเลขนะครับผมนะครับ ลูกน้ำก็เอาออกนะครับ แค่นั้นนะครับ เราก็กด enter ไปนะครับปึ๊บอ่า แล้วตัวผู้เล่นก็จะวาร์ปมานะครับ มาตรงจุดนี้เลย ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนตั้งค่าได้ เปลี่ยนจุดได้ แล้วก็หาจุดได้ง่ายๆนะครับผม วาร์ปตามพิกัด อันนี้ก็ คนที่เปิดเซิร์ฟก็ต้องรู้นะครับว่า คำสั่งพวกนี้มีไว้ทำอะไรบ้าง ใน base มีไว้อะไรบ้างนะครับผม เพื่อเป็นการ ใช้ งานของ Script ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การตั้งค่านะครับผมว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกก็จะมีหน้า config มาอย่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็น หน้าต่างใส่ key นะครับ เป็นบรรทัดที่ใส่ key นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของ base นะครับผม พวกของ Business นะครับ ว่าเราใช้ของใครนะครับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี สีของ Market สีของวง สีของอะไรนะครับ เนี่ยครับ ประเภทเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนตำรวจนะครับผม ก็คือว่าแจ้งเตือนตำรวจก็คือ ถ้าเราปิดไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปิดฟอลไว้อย่างนี้นะครับ มันจะแจ้งผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟนะครับผม ก็คือว่า ผู้เล่น ในเซิร์ฟอะมีกี่คนอะเวลาเราปล้นนะครับ เวลาเราปล้นก็จะมีรูปแจ้งเตือนขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็จะมีรูปประมาณนี้ครับ ถ้าเรา เดิน ถ้ามีผู้เล่นเดินเข้ามาแล้วไปหาปล้นครับ เดินเข้ามาตรงจุดนะครับ พอเราเข้าปล้นเนี่ยครับ จะมีเสียงเตือนขึ้น แล้วก็มีรูปขึ้นตรงมุมนี้ครับ ไอ้รูปนี้ก็จะแสดงทุกคนในเซิร์ฟนะครับ แล้วเราผู้เล่นก็จะรู้ว่า จะมีคนปล้นอยู่ แต่ยังไม่บอกในบีฟนะครับ จนกว่าเขาจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ มันถึงจะแจ้งเตือนว่ามีผู้เล่นขโมย มีผู้เล่นงัดร้านอยู่ มีผู้เล่นขโมยของในร้านอยู่ ถ้าเรายังปลดล็อกตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันก็ ยังไม่ขึ้นนะครับ บีฟมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ พอเราปลดล็อกได้ใช่ไหม เราจะได้เงินมา แล้วก็เสียไอเทมปลดล็อกไปนะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นบีฟแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ ตรงบีฟตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปเนี่ยครับ รูปอย่างนี้ขึ้น นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา config กันเลยต่อครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้ก็เป็นของตำรวจ แต่ถ้าเราเออลืมไป แต่ถ้าเราเปิด True ไว้ก็คือมันจะแสดง แค่ตำรวจนะครับ แค่ยศที่เป็น police นะครับ มันจะแสดงแค่นั้น คนในเมืองจะไม่เห็น แล้วก็จำนวนที่ปล้นได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้จำจำนวนตำรวจก็ปรับไว้ศูนย์นะครับผม ถ้าเป็น roleplay ก็จะปรับไว้ตามค่านี้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกสี่คิงอะไรก็ไม่ต้องปรับ ตรงนี้ก็คือเวลาปล้นนะครับ เวลาปล้นนะครับ ก็จะเป็นพันหนึ่งร้อยวินะครับ ก็ เวลาปล้นเสร็จหรือมี cooldown ครับ มันจะนับตรงนี้นะครับ ถ้าปล้นร้านร้านนี้ปล้นเสร็จแล้วมันก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ พัน หนึ่งพันแปดร้อยวินะครับผม แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเปิด การสุ่มรหัสนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการสุ่มรหัสนะ ถ้าต้องการสุ่มรหัสลูกค้าก็เปิดไว้ครับ แต่ถ้าไม่ต้องการสุ่มก็ปิดไว้นะครับ แล้วมันก็จะใส่รหัสตรงนี้ได้นะครับ ใส่รหัสตรงนี้นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็คือรหัสสี่ตัวก็คือต้องมีสี่ตัวนะครับ ถ้าถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็ใส่ให้มากกว่านั้นนะครับ จะใส่เป็นสิบตัวยี่สิบตัวก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ ไหนอะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เสียงนะครับ เป็นไฟล์เสียงก็คือจะอยู่ในหน้านี่ครับ นี่ครับไฟล์เสียงเป็น เอ็ม พี สาม นะครับผมหามาใส่ได้ ไอเสียงแจ้งเตือนตึ้งตึ้งเมื่อกี้ที่ผมกด กดงัดร้านนะครับ โอเค อันนี้ก็คือความดังนะครับ ปรับได้ อันนี้ก็คือระยะในการปล้นนะครับ เวลาออกจากระยะนี้มันก็จะยกเลิกนะครับผม เนี่ย ถ้ามีคนปล้นอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเงินนะครับ ว่าจะให้ผู้เล่นได้เงินในตอนปล้นอ่ะ จะได้เงินอะไร เงินแดงหรือเงินเขียวนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของร้านต่างๆนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นชื่อร้านนะครับผม ต้องใส่เป็นชื่อร้านนะครับ ห้ามมีวรรคนะครับ ต้องมี underscore หรือห้ามขีดห้ามวรรคนะครับ ต้องเป็น underscore หรือว่าติดกัน พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะครับ จุดที่หนึ่งก็เหมือนที่ผมบอกครับ คือจุด A จุดที่สอง จุด B ก็คือปลดล็อกจุดที่หนึ่งแล้วก็ต้องมาปลดล็อกจุด B จุด C ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อร้านนะครับ ที่มันประกาศบอกเราจะเขียนอะไรก็ได้ว่า ให้มันแจ้งเตือนไปหาผู้เล่นหรือตำรวจ ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะ เป็นของมินิเกมนะครับผม ตรงนี้เป็นเวลานะครับ เวลาที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือเวลาที่ผู้เล่นจะปล้นได้ ถ้าครบกำหนดเวลา หกสิบ วิอย่างเงี้ย ถ้าผู้เล่นยังปล้นไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะปิด ปิดร้านทันที ก็คือจะไม่สามารถปล้นได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นค่าฟิกเวลาของมันนะครับ ตัวนี้ก็ที่ผมอธิบายบอกไปแล้วครับ ตัวนี้ก็คือการสุ่มของเงินนะครับผมว่าเราจะให้เงินมันได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไอเทม ไอเทมที่ที่เราต้องการนะครับผม ไอเทมที่เราต้องการ ก็คือไอเทมที่เราต้องการให้เขาปล้นนะครับ ต้องมีครับ สมมติเรามี test มาหรือว่ามีที่งัดมา มีไอเทมงัดมาอย่างเงี้ยครับ เราถึงจะงัดร้านได้ แต่ถ้าเราไม่มีมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถงัดได้นะครับ ต้องมีที่งัดมาก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือ add item นั้นก็คือตู้สุดท้ายนะครับ ตู้ที่ ตู้ที่สามนะครับ ตู้ C นะครับผม ถ้าเราใส่รหัสเสร็จตู้ C เราก็จะได้ชุดตีบวกมา หรือว่าใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นไอเทมชิ้นเดียวแต่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับ เพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับผม ผมต้องแก้ Script ด้วยก็เลยทำมาไว้ก่อน ผมจะอัปเดตให้เป็นการใส่เปอร์เซ็นต์สุ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มได้เรื่อยว่าได้กี่อันนะครับผม โอเค ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม เป็นของ P-Notify นะครับผม ก็เราสามารถใช้ได้ครับ ใช้ได้กับของ เอ็น ซี ได้ของทุกอันได้นะครับผม ก็ตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณแค่นี้นะครับ ถ้างงหรือสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามใน Discord ได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ